ว่า ใครหลักใครรองจริง ๆ แต่ไม่ได้พูดเอาหล่อนะครับ เขาเป็นคนเดินเรื่อง แต่สุดท้ายมันเป็นรสนิยมของคน บางคนอาจจะรู้สึกชอบความจัดจ้านของคู่นึง บางคนมองอะไรลึกซึ้ง อย่างผมอะผมเป็นคนให้ค่าความลึกซึ้งด้วยเช่นกัน
ถามเรื่องชายนิดนึงกระดราม่า หลายคนมองว่าสรุปแล้ว
อ๋อ
มายอาโปหรือว่า สนยุโรกันแน่ ตรงนี้พี่ปอนยังไงบ้าง
คือโอเค ในการผลิตเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็บอกแล้วแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกย์ เราเล่าเรื่องราวของ ความเป็นมนุษย์ทั้งหมด เราไม่ได้มองว่า ใครหลักใครรองจริง ๆ แต่ไม่ได้พูดเอาหล่อนะครับ ถ้าดูจริง ๆ แล้วอะ เรื่องราวของมายอาโปผมยังเชื่อว่าเขาเป็นนักแสดงหลัก แต่เพียงแต่ว่าแฟนๆอาจจะคาดหวัง moment ที่เขาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ แต่จริงๆตัวละครอะ background เขาหรือการที่เขาไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่น เขาเป็นคนเดินเรื่อง แต่สุดท้ายมันเป็นรสนิยมของคน บางคนอาจจะรู้สึกชอบความจัดจ้านของคู่นึง บางคนมองอะไรลึกซึ้ง อย่างผมอะผมเป็นคนให้ค่าความลึกซึ้งด้วยเช่นกัน เพราะสุดท้าย ผมว่าความรักที่ลึกซึ้งที่เขาเรียนรู้กันเราอาจจะไม่ต้องเล่าทุกคำพูดออกมา ให้คนได้ตีความแต่สุดท้ายเขาได้อยู่ด้วยกันในเรื่อง ในวันที่เขาอายุ 80 กว่าแล้วอะในวันที่วันนี้สมรสเท่าเทียมมันเกิดขึ้นแล้ว ผมว่ามันก็ทัชมาก แล้วก็ ตั้งแต่แรกที่ไม่ได้ประกาศทั้งหมด เพราะผมรู้สึกว่าไม่อยากให้คนเดาได้อะ ว่าใครจะเป็นบทอะไรอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองว่าเนี่ยไม่มี intention จะมาแบบ ทำร้ายจิตใจใครหรืออะไรก็ตามแค่อยากให้คนดูรู้สึกและเข้าใจตัวละครเหล่านั้นจริงๆแค่นั้นเองก็เข้าใจได้ครับ
เพราะมันเกิดการนี้มันมีการถกเถียงกันกลัวกระทบกับความรู้สึกของนักแสดงทั้งสี่คน
นักแสดงโอเคมากครับนักแสดงโอเคนักแสดงเข้าใจคือเราทำมาด้วยกันไงตั้งแต่วันแรกทุกคนเห็นบททุกคนรู้ความลึก ซึ้งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยว่าเรากำลังสื่อสารอะไรเราสื่อสารเรื่องชีวิตของผู้ชายที่ถูกคาดหวังหรือการเป็นชายรักชายในยุคที่ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดหรือเป็นโรคด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สำคัญกว่า
ก็วันที่26เดี๋ยวเจอกัน
ฝากด้วยครับ26แต่อย่างที่บอกว่า เราไม่อยากให้มันเกิดการทะเลาะกันเนาะแต่ว่าเราขอพูดตามความจริง ทั้งหมดนะครับ โรงแรมอีสทิน
ก็คือจะเอาเอกสารมา
ละเอียดเลยครับเรามีละเอียดเลยก็ไม่น่าเบื่อหรอกแต่ว่าเราเล่าแบบกระชับแต่ให้เห็นภาพเพราะว่าจะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียว จะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียวผมรู้สึกว่าผมไม่อยากออกมานั่งพูดเรื่องดราม่าอะไรซ้ำๆมัน บั่นทอนนะ ครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่ปอนครับเสื้อกันครับผม
ขอบคุณครับ